วันนี้ทรายจะพาทุกคนมากินอาหารไทยที่ร้าน chingchacharlee บอกเลยว่าใครที่ชอบกินอาหารไทยถูกปากแน่นอน เปิดด้วยน้ำมะพร้าวก่อนเลย อาหารมาครบแล้ว หน้าตาดีทุกอย่างเลยนะเนี่ย เมนูแรกก็จะเป็นหอยจ้อปูสูตรคุณยาย กรอบนอกนุ่มใน มีความกรุบกรุบของแห้วอยู่ด้วย เนื้อปูเน้นๆ อันนี้ก็จะเป็นยำกุ้งฟู นี่เขาก็ใช้กุ้งแม่น้ำนะ ตัวกุ้งฟูเนี่ยกินกับมะม่วงซอยแล้วรู้สึกสดชื่น เมนูนี้ก็จะเป็นโรตีแกงพริกขี้หนูเนื้อ แกงรสชาติเข้มข้นมีลูกโดดด้วย กินกับโรตีก็เข้ากัน เส้นหมี่ผัดกระเฉดน้ำพริกมะดันกุ้งสด เมนูนี้แซ่บมาก เส้นหมี่ผัดกับน้ำพริกเข้ากันได้อย่างลงตัว ข้าวผัดแหนม อันเนี้ยกินแล้ว feel เหมือนกินยำแหนม กลิ่นข้าวผัดหอมกระทะ เนื้อย่างน้ำจิ้มมะขาม เนื้อย่างมาสุกกำลังดี กินกับน้ำจิ้มซอสมะขาม ถูกใจสายเนื้ออย่างทรายมาก ปิดท้ายด้วยของหวาน คองแคงเครมบรูเล อันนี้ก็เป็นขนมไทยฟิวชั่นที่ทำออกมาได้อร่อยเลย หวานกำลังดี ใครที่ชอบกินอาหารไทยร่วมสมัย อย่าลืมแวะมาที่ร้าน chingchacharlee อยู่ที่พารากอนชั้นจี